สิ้นสุดมาตรการเตรียมคิดค่าไฟปกตินะครับ เตรียมคิดค่าไฟปกติแล้วนะครับ สิ้นสุดมาตรการไฟฟ้าเตรียมคิดค่าไฟตามอัตราปกติในเดือนมิถุนายน และที่ผ่านมาคือมันร้อนนะ อย่างน้อยก็ เอ่อมีส่วนลด ค่าไฟนะครับ เดี๋ยวเข้าหน้าฝน และเข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะ ยังเอาเอาเข้าหน้าฝนก่อน นะ พัดลมก็ใช้น้อยลงนะ แอร์ก็จะใช้น้อยลงบ้างแล้วล่ะครับ อากาศก็เริ่มดี ก็ยังไงก็ประหยัดไฟกันนะครับ ประหยัดไฟ เอาเอาตัวอย่างนิดนึงดีกว่าว่าอดีตนะบ้านผมนะ อ่า หาเงินเก่งไง หาเงินเก่ง แล้วก็ไฟก็แบบเปิดนะ เปิดทั้งหลังเลยนะฮะ เพราะว่าคนเยอะนะ หลังๆคนน้อยแล้วก็ปิดให้หมดเลยนะครับ จุดไหนพอดึกเราไม่อยู่แล้ว หรือรวมกันอยู่ที่ ห้องรับแขกดูข่าวดูทีวีนะฮะ ก็ไล่ปิดจุดอื่นให้หมดเลยนะฮะ คุณจะประหยัดได้เยอะเลย เมื่อก่อนนี่ สามสี่พัน นะครับ ลงมาเหลือพันเดียวอย่างเงี้ย นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะ ตู้เย็นนะฮะ มันจะมีหลายจุดไงของผมอะ สามจุด สี่จุดบ้างอะไรเงี้ย ลดลงมาเหลือสองจุดพออย่างเงี้ยนะ เออ ตอนนี้นะ ตอนนี้น่าจะเหลือจุด จุดเดียวมั้งนะ ใช้สามจุดเหลือจุดเดียว เอาข้าวของมาใส่รวมกันซะ นะครับ แล้วก็ ตอน เรียกว่าไงดี พอ พอค่ำแล้วนะ ทำอาหารอะไรเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะ ปกติทั่วไปคนเราจะเปิดไฟที่หน้าบ้านหรือหลังบ้านใช่ไหม เหมือนเอาไว้ไล่โจรใช่ไหม เออ ไม่ต้องไปไล่มันนะครับ มันไม่ได้มาทุกวันหรอกนะฮะ มันมาวันไหนค่อยเปิดครับ เออ เนาะ บางทีเราก็คิดระแวงไป แต่ว่าโจรที่แท้จริงอ่ะคือค่าไฟครับ ขโมยกระเป๋าสตางค์ ขโมยสตางค์เราออกกระเป๋าไง เราออกจากกระเป๋าไง ขโมยสตางค์เราออก ออกไปไง ตลอดกับทุกวันทุกวันวันละสามบาท ห้าบาท สิบบาทเงี้ย นะครับ เป็นเดือนอ่ะ นะ รวมๆกันบางที วันละหลายสิบบาทเลยนะ ปิดมันเลยนะ สรุปมันจะมืดทั้งหลังนั่นแหละ แต่มันจะสว่างในบ้านนะฮะ สว่างในบ้านที่เราอยู่มันก็จะสว่างระลิบระลีบ้างนั่นแหละ นะฮะ แล้ว อ่า แล้วพอจะนอนจริงๆนะ แล้วก็ปิดหมด ปิดหมด ถามว่าบ้านมันมืดทั้งหลังไหม ใช่นะฮะ มืดทั้งหลังเลย ถ้ากว่ามันมืดเป็น หรือต้องการสว่างเป็นบางจุดนิดหน่อยอาจจะเปิดไฟ เลี้ยงหมา เลี้ยงแมวให้มันพอสว่างบ้าง ใช้ หลอด อ่า แอล อี ดี ฮะ หลอด แอล อี ดี หลอดกลมๆเล็กๆกันนะ นะครับ แล้วทำแบบใส่ขั้วเสียบปลั๊กได้อะนะครับ จากหลอดฟลูออเรสเซนต์ยาวๆเงี้ย ถ้าใครยังไม่เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะ นะครับ ถ้ายังไม่เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี เราก็จะใช้ตามปกติใช่ไหม ทำเคยอยู่บนหลังคาสูงๆใช่ไหม อยู่บน อยู่ตรงที่ ดาดฟ้า อยู่ตรงอะไรอะ ตรงฝ้า ตรงฝ้า นะครับ มันก็สว่างปกติ อ่า พอถึงเวลาที่เราต้องประหยัดปุ๊บ หรือเราไม่ใช้ปุ๊บ บริเวณไหนไม่มีคนพูดง่ายๆนะ ไม่มีคนอ่ะ ปิดให้หมดครับ ทั้งในบ้านนอกบ้าน ผมปิดให้หมด เสร็จตรงไหนจำเป็นอยากให้สว่างมันจะเป็นโรงรถนิดนึง นะครับ หรือจะต้องมีกล้องวงจรปิดบ้างอะไร เอาหลอดนั่นแหละ อ่ากล้องวงจรปิดต้องการแสงสว่างใช่ไหม นิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ มีใครมีก็ตามไม่มีก็ตามนะไอ้กล้อง ซี ซี ที วี อ่ะเราก็ใช้หลอดไอ้กลมๆหลอด แอล อี ดี กลมๆเล็กๆนิดนึงพอให้สว่างนิดนึงพอแล้ว นะครับ แล้วก็พอคืนเดือนเต็มอ่ะ ไม่ต้องเปิด นะเราจะเปิดเลือกเปิดเฉพาะคืนเดือนมืดไง นะหรือว่าบริเวณบ้านมันมืดอยู่แล้วนะบางทีมันอยู่ในที่อับบ้างหรืออยู่ในโรงรถใช่ไหมแสงสว่างของดวงจันทร์อาจจะไม่ถึงหรือเราไม่ได้พึ่งแสงจากอ่าริมรั้วหรือแสงจาก ไฟฟรีอ่ะไฟฟรีไฟฟรีของเทศบาลอ่ะ ตามตามข้างถนนนะนะนั่นแหละเราก็มีหลอด แอล อี ดี อะไรที่เสียบปลั๊กนี่แหละกลมๆอ่ะนะฮะมาเสียบปลั๊กเสียบตามปลั๊กแล้วเปิดเป็นสวิตช์เอาก็ได้นะฮะเราก็ ปิดหลอดปกติมาใช้หลอดสว่างแบบแบบพอเห็นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแทนแสงจันทร์อ่ะอย่างนั้นอ่ะประหยัดมากเลยครับ นะครับผมนี่แบบพอถึงเวลาเข้านอนเวลาปิดเวลาที่ไม่ใช้จุดไหนไม่มีคนอ่ะ ตรงจุดนั้นจะมืดหมดจุดไหนมีคนก็จะเปิด ส่วนบางวันจะกินเลี้ยงกินอะไรมันต้องเดี๋ยวก็แวะทำกับข้าวเดี๋ยวก็แวะ อ่าทำกับแก้มหรือต้องเอานั่นเอานี่ก็เปิดมันทั้งหลังนะนานๆทีแค่นั้นเอง นะลองใช้ดูรับรองประหยัดครับนะประหยัดตู้เย็นตรงจุดไหนไม่ได้ใช้ก็ปิดนะครับให้หรือเอามารวมๆกันซะนะนี่คือสรุปนะแล้วก็จุดไหนไม่มีคนปิดไปเลย บางทีผมเคยไหมเคยไหมห้องชั้นบนเงี้ยสมมติมีสองชั้นใช่ไหมอ่าหรือชั้นเดียวก็ได้อะ คือมันมีห้องไงเราไปอยู่ในห้องแล้วก็เปิดไฟทิ้งไว้เสร็จแล้วออกไปกินข้าว ในไปดูทีวีข้างนอกหรืออะไรต่างๆนานาเงี้ยแล้วไฟในห้องก็เปิดทิ้งไว้เป็นกี่ชั่วโมงแล้วครับหลายชั่วโมงเลยใช่ไหม นั่นแหละแล้วเนี่ยแบบนี้เราปิดให้หมดเลยเราออกห้องแล้วก็ปิดปล่อยมันมืดนั่นแหละเพราะมันไม่มีใครใช้ไง ใช่ไหมทีวีอีกอะไรอีกบางทีอยู่ในห้องเรา ออกไปคุยออกไป อะไรที่ห้องรับแขกหรืออะไรเงี้ย จุดไหนไม่มีคนเราก็ปิดแล้วเดี๋ยวเข้ามาค่อยมาเปิดใหม่นะวิธีเพราะผมเคยเป็นแบบเสียนิสัย เคยตัวเคยตัวเขาเรียกว่าเคยตัว นะเคยตัวคือเข้าออกสังเข้าเกาะเข้าออกอะง่ายสะดวกไง เราก็อยู่ในห้องทำงานในห้องอยู่ก็เปิดไฟทิ้งไว้นะเปิดคอม นะเปิดคอมออกไปนอกห้องปุ๊บเป็นชั่วโมงชั่วโมง นะหรือจะออกไปเที่ยวไปได้ก็ตามไฟในห้องก็ไม่ปิดอย่างเงี้ย อีกสามชั่วโมงค่อยมาหรืออยู่ เล่นกับหมากับแมวหรืออะไรไม่รู้แหละออกไปออกกำลังกายตอนค่ำตอนมืด ก็ไม่ปิดไฟอย่างเงี้ยนะเคยติดเคยเคยตัวไง นะครับพอกลับมาก็เข้ามาได้เลยไม่ต้องเปิดไฟก็มีไฟสว่างจ้าเลยคอมพิวเตอร์ก็เปิดไฟ อ่าสว่างก็เปิดอะไรเงี้ยปิดแค่ทีวีเองอะไรเงี้ยเออ หลังๆเปลี่ยนนิสัยใหม่แล้วออกไปปุ๊บห้องนั้นไม่มีคนก็มืดหมดนะฮะยกเว้นบางคนจะใช้เปิดไฟทำงานกับตัวคอมพิวเตอร์ก็เปิดไฟเลี้ยงมันไว้ก็ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยก็ มันก็แค่คอมพิวเตอร์เนาะไอ้โน้ตบุ๊กบางทีโน้ตบุ๊กไงกินไฟนิดหน่อยแล้วก็ปิดทีวีปิด ไฟในห้องซะเปิดไฟในคอมมันอาจจะโหลดอาจจะอะไรอยู่อะไรก็ปล่อยมันไปตรงนั้นจุดไหน save ได้ save ครับลองไปอ่านกันดูหน่อยสิ้นสุดมาตรการนะฮะนี่ผมแนะเทคนิคไปแล้วนะ มันเป็นเรื่องของความเคยตัวฮะยังไงแล้วก็ปรับหน่อยรับรองนี่ประหยัดนะฮะคิดดูดีๆครับสตังค์ที่เราประหยัดค่าไฟเนี่ย สองสามร้อยบาทเนี่ย นะฮะบางทีเป็นพันเลยนั่นแหละหรือว่าบางคนเนี่ย ถ้าเคยแบบ พันกว่าบาทเนี่ยลดมาเหลือแปดร้อยไงนะปิดไฟตรงที่จุดไม่ใช้อย่างเงี้ยถ้าลดลด save save แล้วนะแต่ขยัน แล้วก็ save ค่าไฟหน่อยนะคุณจะมีสองสามร้อยเนี่ย ไว้ซื้อกับข้าวนะฮะ เออ ซื้ออาหารซื้อขนมเข้าบ้านได้อีกโอ้โห คุ้มฮะนี่แหละโจรตัวจริงครับคุณเปิดไฟนี่คุณกลัวไล่กลัวอะไรฮะนะฮะมีแต่ความเคยตัวกลัวผีวะนะหรือ <laughs> กลัว ไร้สาระนะหรือว่ากลัวโจรเปิดให้มันดูสว่างหน่อยไม่ต้องแหละโจรตัวจริงคือตัวเรานี่แหละนะฮะ แล้วตัวไฟนี่แหละที่ขโมยสตางค์ออกจากกระเป๋านะครับต่อปีมันกี่กี่กี่พันแล้วล่ะ กี่หมื่นแล้วล่ะสิ้นสุดมาตรการไฟฟ้านครหลวงเตรียมคิดค่าไฟฟ้าตามอัตราปกติแล้วนะฮะในเดือนมิถุนายนหลังปรับ ลดค่าไฟเป็นเวลาสามเดือนนะฮะช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิด เมื่อวันที่สองในวันนี้เลยนะผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากครม.มีมติปรับลดค่าไฟฟ้าเป็นเวลาสามเดือนระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนะครับ อ้าว เริ่มเดือนนี้เริ่มเดือนนี้มิถุนาก็จะก็จะจ่ายเต็มซะงั้นเหรอโอ้แย่จังน่าจะอีกเดือนเนาะ ช่วงโควิดอยู่นะฮะ จะได้รับสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีเป็นเวลาสามเดือนส่วนผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัย ประมาณ หนึ่งจุดสอง และ เอ่อประเภท หนึ่งจุดสอง และประเภท หนึ่งจุดสาม จะได้รับ สิทธิ์ส่วนลดการใช้ไฟฟ้าเป็นเวลาสามเดือน ระหว่างเดือนมีนาถึงพฤษภาคมโดยเทียบหน่วย มกราไม่ใช่มีนา เออ เมษาและพฤษภาว่าง มีนา เมษาพฤษภา สามเดือนเอง มิถุนาก็ไม่แถมโดยเทียบหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนอ่าเทียบจากเดือนกุมภานะครับ เป็นเดือนฐานนะครับเพราะเดือนกุมภานี่ อ่ายังไม่ค่อยใช้แอร์กันนะฮะก็เลยก็ดีไปอย่างนะ เทียบจากจุดนั้นนะฮะพอ พอเดือนต่อมามันเริ่มอากาศร้อนก็จะมีค่าไฟเพิ่มก็จะ หักลดหรืออ่าตัดเปอร์เซ็นต์หรืออะไรให้นะเทียบจากเดือนกุมภาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนต้องกักตัวอยู่บ้านนะครับแอร์ก็จะเปลืองไงอ๋อประหยัดไฟอีกอีกอย่างหนึ่งนะใครใช้แอร์จุดไหนใช้แอร์อย่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นถ้าใช้แอร์นะฮะอย่าลืมแอร์ต้องคู่กับพัดลมครับ เออไม่ขำนะไม่ขำนะถ้าคุณเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำก็จริงนะคุณก็ประหยัดไฟได้โดยการไม่ต้องให้มันเย็นฉ่ำเกินไปแต่ใช้พัดลมช่วยพัดครับมันจะพัดความเย็นนะฮะเข้ามาหาตัว ผู้อยู่อาศัยครับจะเย็นขึ้นแล้วก็ประหยัดแอร์นะฮะประหยัดค่าไฟ ก็อุณหภูมิที่ควรใช้ก็เท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้ใช่ไหม ถ้าปกติเราไม่มีพัดลมเลย เราก็จะใช้เท่าไหร่ ให้มันเย็นฉ่ำๆก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อะไรเงี้ย เผลอๆกลางวันมันจะเอา ยี่สิบ อย่างเงี้ย มันจะเย็นไม่ทันนะครับ และเปลืองไฟด้วยนะครับ เราก็เอาเป็น ยี่สิบห้า เงี้ย ยี่สิบสาม เอ้ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อะไรเงี้ย หรือเราค่อยๆลดนะฮะ เราค่อยๆลดเอา ค่อยๆลด ค่อยๆปรับเอาว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ที่แอร์มันทำงานไม่หนัก และเราเปิดพัดลมคู่กัน พัดลมก็จะช่วยพัดให้เราเย็นปกติด้วย นะ โดยปกติคือถ้าพัดลมมีลมพัดมาเราจะเย็นอยู่แล้ว และยิ่งพัดไอเย็นมาด้วยเราจะยิ่งเย็นสบายขึ้น นะครับ เราจะ ประหยัดค่าไฟค่ากินแอร์ครับ นะ ลองใช้ดูที่ไหนมีแอร์ต้องคู่กับพัดลมครับ นะครับ ห้องนอนด้วยนะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดนั้น ล่าสุดการไฟฟ้าเตรียมคิดค่าไฟตามรอบบิลปกตินะฮะ ในเดือนมิถุนายน หกสาม รู้ละ รู้ละนะฮะ ผมจะประหยัดละ ดังนั้นนายสนธิรัตน์นะครับ รมว.พลังงาน รัฐมนตรีเนี่ย ว่าการกระทรวงอะไรนั่นแหละพลังงานนะฮะ แนะนำ ประชาชนใช้ไฟฟ้าให้คุ้มค่า เปิดคู่มือการประหยัดไฟฟ้าไม่ต้องเปิดแล้วฮะนะฮะ ตามที่ผมแนะนำไปเลยนะครับ แล้วก็บริเวณแอร์ในห้องก็ ปิด หน้าต่างนะครับ ปิด ประตูอะไรให้มิดชิด เพราะบางทีมันไม่ได้เป็น เป็นประตูหรือหน้าต่างที่มิดชิดไง มันจะมีรูรั่วๆอ่อนๆนิดๆน่ะ ถ้าช่วงหน้าร้อนหรืออะไรเงี้ย ก็ควรจะเอาผ้าชุบน้ำ เรียกว่าไงดี ผมแนะนำให้ใช้ดินน้ำมันอุดนะครับ แล้วก็ กระดาษทิชชู่อ่ะ กระดาษทิชชู่หรือนั่นเลย กระดาษหนังสือพิมพ์หรือเศษกระดาษอะ ชุบน้ำนะให้มันเป็นก้อน นะครับ ให้มันเป็นก้อน แล้วก็ไปอุดอุดอุดขยี้ขยำแล้วอุดอุดอุดรู อุดตาม ตามหน้าต่างที่เราจะไม่เปิดใช่ไหม นั่นแหละ มันจะมี แง้มแง้มมานั่นแหละ พอเราต้องการเปิดใช้จริงๆ เราก็ ค่อยเก็บเศษหนังสือพิมพ์เก็บเศษอะไรที่เราอุดดึงออกนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้ผ้า ผ้านี่เราเราหายากไง บางทีผ้าหายาก นะ ผ้าชุบน้ำแล้วอุดอย่างเงี้ย พอมันแห้งมันก็อย่างน้อยมันก็ยัง ยังอุดได้ใช่ไหม ถ้าเป็นเศษผ้าได้ใช่ไหม แต่ว่าผมว่าใช้กระดาษมัน มันเข้าไปอุดหนาแน่นกว่านะฮะ ส่วนใช้ดินน้ำมันจะยิ่งดี แต่ดินน้ำมันน่ะ มันจะเปลืองนะฮะ ดินน้ำมันแพงดังนั้น น้ำมันก็ถอดเก็บยากเดี๋ยวมันจะเปื้อนด้วยนะครับ แต่ดินน้ำมันเหมาะกับอุดรูรั่วจริงๆ ที่เราเจาะสว่านหรืออะไรต่างๆ ก็ อุดตามช่องที่มันควรอุดที่เหมาะสมนะฮะ ถ้าเป็นพื้นประตูไม้ประตูอะไรที่เราเป็นห้องแอร์น่ะ ประตูไม้ใช่ไหม มันไม่ได้เป็นประตู กระจกที่ทำมาสำหรับห้องแอร์โดยเฉพาะเนี่ย บางทีเป็นประตูไม้ประตูอะไร ก็ เรียกว่าว่าไงเดีย เออนะเป็นเป็นผ้านะฮะเป็นผ้าเป็นเป็นผ้าเช็ดเท้าเป็นอะไรเงี้ยก็มีไว้ ไว้ตรงพื้นนั่นแหละนะครับจะเข้าจะออกเราค่อยไปอุดรูมันบ้างนะมันจะมีรูช่องให้อากาศมันออกด้านล่างไง นะครับก็จะช่วยได้นะครับเวลาเข้าออกเงี้ย จะเข้าจะออกแล้วเข้าตลอดใช่ไหมเปิดประตูเปิดปิดอะไรอย่างงี้แล้วเราก็เอาผ้าเข้าปิดข้างล่างสักหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับ การประหยัดไฟฟ้านะครับคู่มือการประหยัดไฟฟ้าก็ลองอ่านดูช่วยได้รวมทั้งตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนอุณหภูมิจะไม่สูงเท่ากับเดือนเมษายนนะครับพฤษภานะครับ ครับข่าวสดเขียนเจมคอมอ่านนะครับขอบคุณครับ ยังฮะยังอีกนิดหนึ่งครับส่วนการเยียวยาเยียวยาลดค่าไฟฟ้าทั้งสองมาตรการก่อนหน้านี้ทั้งมาตรการใช้ไฟฟ้าฟรีและลดค่า ราคานะฮะลดราคาค่าไฟฟ้า สามสิบถึงห้าสิบ เพื่อดูแลยี่สิบสองล้านครัวเรือนให้วงเงินไปรวม สองหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทรวมมาตรการลดค่าไฟฟ้า สามเปอร์เซ็นต์ ใช้วงเงินไปรวม ห้าพัน หกร้อยสิบ ล้านบาทนะครับ ขอบคุณครับก็ รัฐจ่ายไปเยอะละนะฮะเดี๋ยวสภาวะอะไรมันดีขึ้นคุณก็เตรียมคืนภาษีให้กับรัฐบาลด้วยล่ะนะครับขอบคุณครับ